ปลาดุกนาตัวใหญ่แฮงครับ วันนี้ปลาดุกครับ วันนี้ปลาดุก ไซส์บิ๊กเลย ปลาดุกนาครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ปาด ไซส์โลครับ ไซส์โล ปาด บิ๊กใหญ่ บิ๊กใหญ่ ปลาค่อใหญ่ครับ ปลาค่อใหญ่ พี่น้อง พอได้อุได้ก้อยครับ ปลา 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 นี่ครับ ปลาธรรมชาติพี่น้อง <coughs> วิถีบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินครับ เช้าๆ ดูแลรักน้ำบุญคือเก่าครับพี่น้อง มันมาแล้ว ติดตามกดไลค์กด วิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ มื้อนี้พามาไฮ่มานา พามาใส่เบ็ดครับมื้อนี้ ใส่แล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานครับ เดี๋ยวย่างเบิ่งจักรอบครับ ไปครับ นั่นอันนี้ครับ ถืกบ่ ถืกอยู่ครับพี่น้อง ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ใช้สวยๆ ครับ ปลาช่อน เบ็ดครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับพี่น้อง เบิ่งปลาเบ็ดแต่ละหลัง อืด อยู่บ่พี่น้อง พันโกงเบิด อยู่บ่น้อง โอ้ อยู่ครับ อยู่ อยู่ ขาดเบิด ครับ เบิ่งแล้วนี่ครับ น้องอยู่บ่ อยู่บ่พี่น้อง อยู่ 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 นี่ เอง พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง เอียนใหญ่ เอียนใหญ่ พี่ หลังจากหลายหลังบ่อยู่ครับ หลังนี้จังอยู่ อู้ ครับนี่ เป็นไง น้อง เอียนใหญ่ครับ เอียนใหญ่ นี่ เอียนใหญ่ ใส่บักเอฟ เอ้ย ใหญ่ ใหญ่มาก นี่ครับ ถืกบ่ เอ้า ถืกครับพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่ ปลาช่อนน้อย กำลังงามครับพี่น้อง งาม นี่ครับ ใส่กำลังงามเลย ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาข่อน้อย เอาครับ ปลดนะครับพี่น้อง